คลิปนี้ก็สิพามาชม 7840 นะครับ อัดดินนะครับผม มึงพี่น้องมึง อัดมาเต็มใบมีดยังเสยเลยนะครับผม ใบมีดกับใบมีด8 ฟุตนะครับ มีรถใหญ่ก็ดีจังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังก็ง่ายเนาะครับ ว่ามันเฮ็ดเล่นนะครับผม มึงครับพี่น้องมึงครับ คลิปนี้ก็สิพามาชม 7840 ดันดินนะครับพี่น้อง ดันดินอัดคันนะครับคันขาดนะครับผม โอ้ แห้งขนาดครับผม พี่น้องมาชมมุมนี้น้ำครับบาดนี้ นี่ก็จะเอาดินกองนี่นะครับมาอัดลงนี่นะครับนี่ มาชมครับพี่น้องมาชมมาชม ว่ามันไม่ได้ออกแห้งเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เอาไปเที่ยเดียวเกือบเบิดนะครับผม โอ้ ตู มาแฮงคักแฮงแน่สิพี่น้องเอ้ย เทื่อแรกอีกแล้วครับพี่น้องที่ได้เห็น 7840 ดันดินนะครับผม คนละเรื่องเลยนะครับผมกับรถน้อยๆนี่ครับ แฮงคนละอย่างนะครับพี่น้อง บ่ว่ากันนะครับ ดันเต็มใบมีดยัง เสยเตยเวอร์อยู่นะครับ ว่ามันไม่ได้ดันนะรถ แฮงอีหลีนะครับพี่น้อง ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละครับ ไปตำต้นไม้มันออกแล้ว <laughs> แฮงหลาย ตำต้นไม้เพิ่นโค่นบ่ไหวเลยเนาะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นกับตาแหละครับพี่น้อง 7840 ดันดินนะครับ เคยเห็นแต่อยู่ในคลิปนะครับผม มื้อนี้ได้มีโอกาสได้มาถ่ายลงช่องเจ้าของนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับพี่น้องเอ้ย เพื่อจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็พามาชม 7840 ดันดินนิดๆหน่อยๆนะครับผม พอเป็นกระแสนะครับ แต่ว่าความรู้สึกผมว่ามันแฮงอีหลีครับผม แฮง แฮงคักพร้อมครับ อัดมาเต็มใบมีดนี่ ซื่อๆครับ ว่ามันบ่ได้ออกแฮงอีหยังนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับผม